แบ่งปันความรู้กับครูปอย วันนี้ครูปอยจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรฐานสมรรถนะ ซึ่งเป็นการปรับหลักสูตรใหม่ในปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะ โดยทั่วไปจะมีอยู่ 2 ลักษณะ คือ 1. สมรรถนะหลักหรือ Core Competency และ 2. สมรรถนะเฉพาะหรือ Specific Competency สมรรถนะหลักมีลักษณะเป็นสมรรถนะแบบคร่อมวิชาหรือข้ามวิชาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มสาระต่างๆ สมรรถนะเฉพาะจะเป็นสมรรถนะเฉพาะวิชาหรือสาขาที่จำเป็นนั้นๆ ซึ่งหลักสูตรฐานสมรรถนะที่ปรับปรุงใหม่นี้จะมีอยู่ด้วยกัน 6 สมรรถนะหลักได้แก่ 1. การจัดการตนเองอย่างมีสุขภาวะ 2. การคิดขั้นสูงและการเรียนรู้ 3. การสื่อสารด้วยภาษา 4. การจัดการและการทำงานเป็นทีม 5. การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และ 6. การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน ไว้มาแบ่งปันความรู้ด้วยกันอีกนะคะ